อันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ที่เกิด 19 กุมภา 2025 นะครับนั่นนะฮะ นั่นนะครับ ตอนนี้ก็เขาครบอายุ 30 วันวันนี้นะครับ เริ่มนั่งกันหมดแล้วครับ นั่งกันนู่นนะอันนี้บ่อนี้ก็ประมาณมารับแดดกันนะครับ บ่อนี้ก็หมายว่า 3.5 คูณ 4 นะครับ3เมตรครึ่งคูณ 4ตรงนี้สภาพมันเป็นอย่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆกันเลยเนี่ยนั่งแพ้กันอย่างนี้นะครับเลี้ยงตับเลย นั่งอะไรเงี้ยแต่ตัวที่กำลังเริ่มหางหดก็ทั้งอยู่ทางนี้นะครับ อยู่ในน้ำครับ ตอนนี้ไม่กินอาหารนะครับ มาเช้าหวานให้ดูแล้วให้กินเลยครับ ไม่ค่อยกินนะกินน้อยมากครับเพราะว่าเขาจะต้อง หางเป็นส่วนของการเจริญเติบโตนะครับเขาจะหดไปหล่อเลี้ยงร่างกายนะครับ พวกนี้เป็นสัตว์แปลกนะครับไม่ใช่กัดหางนะครับ ผมยังพูดคำเดิมครับเป็นสัตว์แปลกนะครับถ้าเขาจำศีลนะครับเขาจะใช้อาหาร ในผิวหนังและ ในไขมันของเขานะครับ เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายนะครับ แต่เขาจำศีลหมายความว่าอยู่ในรูหรืออะไรที่เหมาะสมนะครับไม่กินอาหาร 8 เดือนหรือปีก็อยู่ได้ครับโอเคนะครับ จะติดต่อผมก็ 0896208073